ครับ มีบางท่านนะครับ อยากได้ยินเสียงขันโยนเจ้าพริกไทยนะครับ วันนี้ผมจัดให้นะครับแนวแขวนต้นไม้กระจวดโอ้โหขยันทั้งวันมากๆนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงขันโยนนะครับ เพราะๆนะครับ นี่ครับผม เป็นนกเสียง เล็กไปหากลางใสๆเสียงก้องก้องเสียงโปร่งๆนะครับ ถ้าทางอีสานก็จะเสียงฮ้องๆนะครับ นี่ครับดูครับ นี่นะครับโยนเรียกหมดวันครับ นี่ครับ ใครอยากได้นะครับ ผมทำคลิปให้ชมนะครับผมนี่ ครับผมกำลังหิ้วนะครับกำลังหิ้วแขวนนะครับ แขวนต้นไม้ต้นนู้นต้นนี้นะครับก็ขันนะครับ นี่นะครับ เป็นนกที่ คารมค่อนข้างจะหนานะครับตัวนี้ คารมป่าร้อยนะครับคารมป่าภูเขา อายุกง3 ขวบนะครับ แกเอาเก็บไว้ในกุของแก <laughs> ลุงมืด โอ้ยกว่าจะแบ่งได้นะครับโอ้แบ่งนกยากมากนะครับคุณลุงมืด แต่แกก็ให้ตัวดีๆมาเลยนะครับถ้าแกแบ่ง นี่ครับผมเสียงขันโยนเพราะๆเดี๋ยวถ่ายให้ชมสัก 4-5 นาทีแล้วกันเนาะ นี่ครับ กำลังหิ้วครับกำลังอาบแดดกำลังฟิตครับผม ให้ร่างกายเขาสมบูรณ์คึกเต็มที่เดี๋ยวไล่ออกฝึกได้ครับฝึกง่ายครับมันจะฝึกง่ายถ้านกมัน เข้าหน้าเข้าตาแล้วนะครับ เวลาใส่พะเนียดเวลาขึ้นพะเนียดมันก็จะไม่ดิ้นมากนะครับนกใหม่ เนี่ยครับดูครับ ขันโยนเพราะๆนะครับ ครับหางยังไม่มีหักสักเส้นนะครับผมคิดว่าจะหลบนานนะครับมันก็มาก็ขันเลยนะครับนกตัวนี้ จนถึงปัจจุบันนี้มาอยู่กับผมหลายวันแล้วนะครับ เจ้าพริกแกงก็ขันทั้งวันนะครับวันนี้เอามาชักลอกละ เจ้าพริกแกงชักลอกไว้นู่นนะครับเจ้าพริกแกง นู่นนะครับ ขันอยู่สงสัยหยุดกินอาหาร นี่ครับความขยันนะครับ พวกลุงมืดลุงแกะนี่แกจะคัดนกที่ขยันนะครับ นกตัวเหนียวๆกว่าจะติดพะเนียดอย่างเงี้ยครับร้อนๆบ่ายๆแดดแรงๆนี่นกมัน มาร่วมนกต่อนี่ไม่มีหยุดนี่คือแกจะคัดแบบนั้นครับแล้วก็มีคารมอย่างเงี้ยครับแกจะ มักจะนกแบบนี้ไว้นะครับคือมันอึดครับมันเล่นได้ทั้งวันถ้าเป็นต่อแล้วนะครับ นี่ครับฟังเสียงกันนะครับน่าจะชัดอยู่ ผมมาแขวนต้นไม้นะครับ เป็นนกหนึ่งกุกนะครับ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อบริการธุรกิจท้องถิ่นไทย FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์ส่งกระจายเสียงจากเลขที่ 294 หมู่ 1 ตำบลยางงาม อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ศูนย์สร้างสรรค์ท้องถิ่นเครือข่ายสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์จังหวัดเพชรบูรณ์โดยได้รับอนุญาตทดลองส่งกระจายเสียงและผ่านมาตรฐานด้านเทคนิคจากกสทช.ผลิตรายการโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดสงกรานต์เรดิโอติดต่อโฆษณา 056-789-16
ขันไปแต่งตัวไปนะครับเพิ่งเอาอาบแดดเมื่อเช้านี้นะครับ ขยันมากครับเป็นนกตัวเล็กๆนิ้วหลอดนะครับ นี่นะครับผมมาใกล้ๆ ใกล้เกินก็จะไม่ขันอีกนะครับผม มันยังไม่เข้าหน้าเข้าตาดีนะครับผม นี่นะครับ เจ้าพริกไทยนะครับ นกที่ขยันมากนะครับ สมกับที่แกเก็บไว้3 ปีนะ <laughs> ดีของแกจริงนะครับ นะใครชอบนะครับนี่ครับผมถ่ายเขียนฐานโยนให้แล้วนะครับไม่รู้ว่าชัดขนาดไหนนะครับ ครับมีหนักมีเบามีเรียกอ่อยเรียกผ่อนเรียก หลายเสียงนะครับเป็นนกที่คารมแบบ หลายสไตล์นะครับ นี่ดูเจ้าบังเดี่ยวครับเดี๋ยวผมลงคลิปให้ดูเจ้าบังเดี่ยวนี่สุดยอดความหมานนะครับนี่ครับผม เดี๋ยวหมานยังไงเดี๋ยวชมในคลิปเต็มนะครับ นี่ครับเข้าหน้าเข้าตาแล้วนะครับหลังจากหลบไป10 กว่าวัน <laughs> ก็เล่นดีมากนะครับเล่นดีและหมานด้วยนะครับหมานดีอ่ะยังไงเดี๋ยวค่อยชมคลิปต่างหากครับเจ้าบังเดี่ยวเนาะอย่าไปสนใจมัน นี่ดูเจ้าพริกไทยนี่ครับอ่ะ นี่ครับ โอ้ดูครับเอามาเทียบคูให้ดูเลยนะครับผม ดูจิตใจครับ เอาเจ้าบังเดี่ยวมานะครับผม ดูครับ ดูครับแก่คูนะครับคูยาวๆนะครับ นี่ครับ เป็นนกงิ้วหลอดนะครับตัวเล็กๆนะครับ เดี๋ยวครับดู จิตใจดีมากนะครับผม นี่ครับใครชอบทักมานะครับผม